นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันจันทร์ขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน แปด ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนนะครับไม่เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด สีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตักขอฐานอปโททอพุทธเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็ก ตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลขเก้าเลขสองและเลขเจ็ด Mindset วันนี้ ดอกเตอร์ซุนยัตเซนกล่าวไว้ว่าถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ต่อให้ต้องย้ายภูเขาถมทะเลในที่สุดเราก็จะทำสำเร็จจนได้แต่ถ้าใจเราคิดว่าทำไม่ได้แม้มันจะง่ายเพียงแค่พลิกฝ่ามือก็ยากยิ่งที่จะทำให้สำเร็จขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ